สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมกันนะคะทุกคน
ใช่แล้ว
คลิปนี้เราจะมาทำอะไรกันครับน้องโก๊ะ
คลิปนี้เราเอารถดั้มยอดนิยมมาแต่งครับนี่เลย
นี่เลย อุปกรณ์ของเราก็จะมี
สติกเกอร์
ใช่เป็นสติกเกอร์แต่งรถ
แล้วก็มีเพชร
ใช่เป็นสติกเกอร์เพชรแล้วก็มีเป็นธงใช่ไหม
เป็นธง
แต่มันติดกันนี่ธงอย่างนี้
มาติดกัน
มันติดกันนะคะนี่มันเป็นธง
เป็นธงประเทศไทย
และอันสุดท้ายเลยก็เป็น มิชลิน
ตุ๊กตามิชลิน
นี
เล็ก่จิ๊ดจิ๋ว
ใช่
มือคนโคตรใหญ่
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาแกะรถกันเลยค่ะ
ไป
แกะกันโก้ นี่แกะเสร็จแล้วค่ะทุกคนน้องโก้เรามาเริ่มแต่งรถกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยครับเอามาสติกเกอร์ สติกเกอร์ น้องโก้จะติดสติกเกอร์หน้ารถก่อนครับ
โอเคเลือกกันเอาอันไหนดี
เอาอันนี้
แกะได้ไหมส่วนพี่จะเอา
เอาโอ้ให้หน่อย
นี่เป็นภูเขา
นี่ ช่วยหน่อย
ของพี่ เล็งก่อน นี่ของพี่ติดได้แล้วนี่เป็นภูเขาฟูจิ ของน้องโก้ติดได้ยัง มาพี่ช่วยติด
ยัง ช่วยหน่อย
ของน้องโก้ติดไม่ได้นะครับ <laughs> สงสัยมือไม้ไม่ค่อยนิ่ง เสร็จแล้วของโก้ ต่อไปติดสติกเกอร์ Crazy Bus กันโก้
ได้เลยครับ
พี่แกะได้แล้ว
Crazy Bus
ได้แล้วได้แล้วก็ เดี๋ยวนะติดได้ไหม เอาลอกอีกแกะสติกเกอร์หายเหนียวหมดแล้วมั้งน่ะ ได้แล้ว ต่อไปติดสติกเกอร์เพชรสีขาวกันน้องโก้
ได้เลยครับ
แกะเลย โอ้น้องโก้ติดตรงนั้นเหรอ ว้าวกำลังติดด้านล่างโอ้ไปติดตรงนั้นด้วยเหรอ พี่จะติดสติกเกอร์ด้านข้างแล้วนะโก้
แอะ
เอาไปของโก้
อย่า
ได้ยัง
ได้แล้ว
Okay.
โอเคค่ะทุกคนติดสติกเกอร์เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มติดเสาธงแล้วก็มิชลินกันเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
น้องโก้จะติดตรงไหนครับ
ก็จะติดสอง ก็จะติดสามตัวอยู่ตรงนี้เรียงกัน
อ๋อ3 ตัว ส่วนของพี่นะคะก็จะติดตรงนี้เลยนั่งอยู่ตรงนี้เลย2 ตัว ส่วนเสาธงน้องโก๊ะจะเลือกสีอะไรครับ
สีส้มเอ้ยไม่ใช่สีชมพูครับ
สี นี่ของน้องโก๊ะติดสีชมพูนะ นี่ ส่วนของพี่จะติดสีฟ้า ขั้นตอนการติดตุ๊กตามิชลินแล้วก็เสาธงต้องใช้ปืนกาวแบบนี้นะคะนี่
ใช่
แต่เราจะให้พ่อติดให้นะคะ เพราะว่าปืนกาวมันอันตราย แล้วติดเสร็จแล้วมาดูกันอีกทีค่ะไป
ไป
A few moments later.
แท้ แต่งรถเสร็จแล้วค่ะ นี่เลยทั้งสองคันเลยนะ นี่ของพี่แอม นี่ของโก๊ะ
นี่ของโค้ชก็จะมีไฟ มีตุ๊กตามิชลินแล้วก็มีธงมีธงสองข้าง
ธงสีอะไรสีชมพู
แล้วก็มีไอ้สติกเกอร์อยู่ตรงนี้แล้วก็มี cat แล้วก็มีไอ้ 3K
โอเค
มันทุกเม็ด
แล้วก็มี
แล้วก็มีมันทุกเม็ด
นี่แล้วก็มีธงชาติไทยด้านหลังแล้วก็แบบเดิมเลยแล้วก็มี
โอ้
cat นี่ cat แล้วก็ที่ติดกระจกข้าง
มาดูของพี่แอมบ้าง
Okay.
ของพี่แอมดูจากด้านล่าง พี่แอมก็จะมีเขาเรียกอะไรราวไฟอยู่ตรงนี้นะ นี่
เราไฟล่างเขาเรียกว่าเราไฟล่าง
แล้วก็จะมี แล้วก็มีไฟตรงกระจก
อันนี้ไฟหัวเก๋ง
ใช่ ไฟหัวเก๋ง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นธงสีเขียว ส่วนสีฟ้าของพี่เอ็มมันหักเนาะ
มันหัก
อันนี้มีมิชลินนั่งอยู่2ตัว นี่ มาดูด้านข้างกัน
มันหักได้แต่ สีฟ้ามันหักได้แต่เมื่อไหร่
ด้านข้าง ตรงกระจก ตรงนี้ก็จะเป็นอินเดียแดง แล้วก็มีแคท
อือฮึ อีเดียเด
ด้านหลังก็จะเป็น อะไรเนี่ย
ใจมันรัก
10 ล้อพอเพียง ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีแบตเตอรี่ 3K แล้วก็มี ใบ2สี นี่แล้วก็เหมือนเดิมเลยอินเดียแดง ส่วนคันนี้เป็นของพ่อนะคะ นี่พ่อแต่งเองนะ สวยเหมือนกัน
นี่ สวยมาก
สวยมาก
รถลิเกมีแต่เพชร
ใช่มีแต่เพชร
ผมเป็นลิเกคนจนนะจ๊ะ
ต่อต่อ
<laughs> อยู่บ้านเมืองทนท่าพระ ผมเป็นลิเกนะจ๊ะ
ผมเป็นลิเกนะจ๊ะ
อยู่บ้านท่าพระฝั่งชลบุรี
มัว
นี่ โอเคค่ะทุกคน เราก็แต่งรถเสร็จแล้วนะคะ สวยไหมน้องโก๊ะ
สวยมากครับ
ของใครสวย
ของใครสวย
ของโก๊ะแล้วก็ของพ่อสวยของพ่อเอา
น้องก็
ของพี่แอมล่ะของพี่แอมล่ะ
หมายเลข 1 ไปเลย
ของพี่แอมล่ะ
ของพี่แอมเอาหมายเลข0ไปของพ่อได้ที่1
เอ้า โอ้
ของโก๊ะได้ที่2
พี่ได้ โอ
โอเค
้ สำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บายบาย